ครับ วันนี้จะพามาดูเครื่อง Advance นะครับ 6275 นะครับ เครื่องที่ติดปัญหาเรื่อง Finisher นะครับ ขึ้นโค้ดอะไรพี่ออย
540ครับ
540 นะครับ วันนี้นะครับ ขึ้นโค้ด 540 นะครับ มันก็จะมี 540 จะเป็นมีเท1 เท2อะไรเงี้ยครับ
K1 K2 จะเป็น542ครับ
542 นะครับ โอเค สาเหตุบ่อยๆที่เจอมันจะมีอะไรบ้างครับพี่ออยครับ
สวิตช์นะครับตัวเนี้ยใส่ผิดหรือว่าไม่แตะนะครับตัวเนี้ย
สวิตช์ตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้ขาวๆเนี่ย
ใช่ไหมครับ ขาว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 ๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับตัวนี้ต้องแตะนะครับ
เวลากดต้องมีเสียงดัง
ต้องดังครับเสียง
โอเคนะครับ
แล้วก็เทไม่เท่ากันหรือว่าไอ้ขานี่หักเนี้ย
ตัวนี้เจอบ่อยนะครับ เทไม่เท่ากันก็คือเอียงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เอียงแล้วขาล็อกตรงเนี้ยหักครับ
ขาล็อก
ตรงนี้ลองดูนะครับมันต้องมีตำแหน่งแบบนี้
โอเค โค้ดนี้ก็คือจะเป็นของเครื่อง Advance 60 XX นะครับ 62 XX นะครับ ก็ถ้าเจอโค้ดนี้ก็มีวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ